เอ้ยใครอ่ะนิกกี้โอ้นิกกี้
มึงเห็นความเร็วเมื่อกี้ไหม
ไหนนิกกี้
ขี้โกงว่ะ
นิกกี้อุ้ยเวอร์จิล
นี่แหละ
<laughs> IShowSpeed
เพลลี่ไว้เอ้ยมันดูความสุขของไอ้หานี่ด้วย
ใช่อัปเดตอะไรมีความมีดูความสุขได้ด้วย
เอ้ย ไอ้เหี้ยมีซื้อหวยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นซื้อหวยถ้าเกิดว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 กูโดนรถจับเด็กกูโดนรถจับเด็ก no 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 โดนรถจับเด็ก
<laughs> ฮะ อะไร ฮะ
โดนจับเด็กอ๋อออกมาแล้ว
เหี้ยปัญญาอ่อนแล้ว
เออไอโน่ไอหวยอ่ะหวยอ่ะก็คือมันจะยังไงอะมันจะหักถ้าเกิดว่าลูกค้าถูกหวยอ่ะมันจะหักจากตังค์ร้านเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยนิกกี้บินเฮ้ย
ถ้ามันไม่ถูกอ่ะถ้ามันไม่ถูกคือเราจะได้ตังค์จากร้าน
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ manager ต้องเป็นคนซื้อเป็นคนกดซื้อเหรอ
นมซื้อน้ำมันดิเพื่อนซื้อน้ำมันดิน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เออว่ะไอ้เหี้ยก็ยังไม่ได้เป็น manager เลยโอเคมาละอ่ะ manager มาแล้วน้ำมัน
ล้างรถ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 
น้ำมัน น้ำน้ำมันแดงใช่ไหมน้ำมันแดงนะ
น้ำมันดิบ
เออ
ไอแบมไม่บัก
อ่ะโอเคซื้อให้ละซื้อให้ละ นี่
เออ
ทุกคนผมเป็น manager ผมเป็นชุดสีม่วงด้วย
อ้าว ไอ้นบ นิกกี้แวะมาอีกแล้วนบ
แบมไม่บักเพื่อน
นบ
อ่ะ
นิกกี้แวะมาบ่อยจัง
อืมเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ก็เห็นนิกกี้บินด้วย เนี่ยขายวะเนี่ย
โอเคตอนนี้มีคนเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อนิกกี้ไม่มีอะไรซื้อนะนิกกี้ซื้อนมไหม นิกกี้ไม่ซื้ออะไรเลย
เรา ตอนนี้เราเน้นขายของแล้วก่อนเลยยังทำอะไรไม่ได้ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นอุปสรรคมากเพราะว่าคน restock ก็คือผู้จัดการร้าน
อ้าวเติมน้ำมันได้ไม่ได้เพื่อน
<laughs> อ่ะน้ำมันเติมไม่ได้เหรอหมดแล้วเหรอหรือยังไง
เหมือนจะหมดแล้วป่ะอ๋อ storage ก็54นี่ไงทำไมไม่ให้เติมวะ
มัน
หรือเติมแล้ว
เอเนจีหมดเปล่า
อีกที่มัน41อ่ะ อ๋อไอแชมป์
นี่ครับ ผู้จัดการขัดห้องน้ำ ทิ้งขยะ
เฮ้ยลิมู
โหล
ด้วย
รุ
แบมอยู่บอ
ลิมูรุมาเพื่อน
นี่ไงได้ยินเสียงไอ้แบมละ
เอ้า no
อะไร
มึงไม่มาช่วยกูวะมาซื้อของอะไรน่ะ
เอ้ยแล้วใครแม่งเดินลอยฟ้าวะน่ะ ดิน
โอเคครับทุกคนมันตอนนี้เรามีพนักงานเพิ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ย กูค้นถังขยะได้ด้วย
<laughs>
อ๋อ อ้าวแล้วเราเอาไปทิ้งไหนอ๋อ
เอ้ยใครก็ได้ช่วยกูหน่อยดิไปเติม energy อยู่
อ๋อเพื่อนระบบใหม่ว่ะหยิบถังขยะไปทิ้ง
เอา
เราเอาไปทิ้งไหน
เอาไปทิ้งตรง
Dumpster
dumpster อะ
นบถูกกระจกอยู่ อ้าว เนี่ยแล้วมันไปไวอย่างวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นเหมือนเวลาที่ปิดร้านอยู่ แล้วร้านจะเปิดอีกที9 โมงเราสามารถดูเวลาเปิดปิดได้ในข้างล่าง
ไอตรงเวลาไอตรงหน้าปัดข้างล่างอะ
มึงเช็ดหน้าต่างกันหน่อยดี
ไทเทนเวิร์กช็อป อ๋อ ฮะ
ไอ้ต้องการ energy
อื้อหือ
มา
เน็ตกากมาก
เออทำอะไรเออผู้จัดการ
<laughs>
จัดการทำอะไรอ่ะ
ไอ้เพื่อนกูว่าเราต้องเพิ่มที่ผลิตไฟแล้วอ่ะ
ใช่เหรอครับ
เออ
เฮ้ย no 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 มานี่ดิ no no
หืม
มึงมาดูพนักงานใหม่เราดิ
หืม โอ้ย
หน้าโคตรหล่อเลยครับ
หน้าตาดีเนี่ยเรา
เดี๋ยวกูทำงานนอกร้านให้เพื่อน
โอเคแล้วกูทำงานที่ไหนอะเดี๋ยวกูล้างรถให้เดี๋ยวล้างรถให้
อืม ข้างนอกอ่ะ
โอ้ยคุณผู้จัดการต้องมาถูพื้น
กูว่าข้างนอกอ่ะมีคนล้างรถแล้วก็มีคนคอยเช็ดกระจกเติมน้ำมันอ่ะขอสองคนก็พอแล้วส่วนที่เหลือมาข้างในให้หมดเลย
ให้เราทำอะไรเพื่อน
ทำใจ
เออมึ
รถมันล่อง
งไปล้างรถก็ได้นะหรือมึงจะมาซ่อมรถกับกูวะ รถล่องหนนะ
รถล่อง
เออมึงล้างรถเขาดิ
ผู้จัดการยัง restock จนมือจะหงิกเลยเนี่ย
ถ้ามึงจะล้างรถเว้ยมึงต้องหยิบไอ้พวกไม้ปัดกวาดเช็ดถูตรงนี้มาเว้ย แล้วก็มาล้างรถให้เขา
ไหนอะ
เนี่ยแบบ
ไม้
ขัด อ๋อล้างกระจกเออ
เจอกระจก
ไม้ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้เว้ย ทำเลยสิงสู่
เฮ้ยรถคันนี้กูทิ้งแม่งเลย
เอ้าและไอ้ยี่นี่ใครมึงเดินติดหน้าร้านเนี่ยไอ้เหี้ยหัวโล้นนี่ใครวะเนี่ย
เชี่ยไอ้เชี่ยร้านเรามีพนักงานเป็นจันแดงเนี่ย
หัวโล้นนี่ใครวะ
อะ
ใครหัวโล้นวะ
ไอแบม
เอาไอ้แบมเอาไอ้เหี้ย ไอ้แล้วลูกค้ามึงเดินกลางอากาศ
ไอ้ปอนเข้าร้าน
what the fuck
ไอ้ลูกค้าผู้ใช้วิชาหกรูปแบบ
ไอ้อาร์ตมาเอาขยะในร้านไปทิ้งดี
เดี๋ยวเอ้าโอเวอร์คิวเลอร์
มึงพูดมากก็ไปทิ้งเองสิกูสแกนของอยู่ไอ้โง่
โอเวอร์คิวเลอร์ซื้ออะไรวะ
เฮ้ยเราต้องเติม
ไปทิ้งหลังร้านไง
น้ำมันไหมเนี่ยเพื่อน
ฮะ
ต้องเติมน้ำมันไหมเนี่ย
เติมน้ำมันเออไอ้นมมึงเติมน้ำมันดิ
เติมเติมเติม
ฮะ
เติมแบบเติมสต็อกน้ำมันอะ
ซื้อน้ำมัน
เฮ้ยฟิวไอ้ฟิวฟิวนี่หว่าเฮ้ยฟิว
โอเคได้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 
ฮะ
<laughs>
ใครนะ
นี่ไอ้ฟิวเนี่ย
ไอฟิวเหรอ
เออ
เฮ้ยตัวมันสีชมพูงั้นนะ
ผู้จัดการครับเออ
เห็นเห็นอ้ายใช่
ผู้จัดการเอาขยะไปทิ้งให้หน่อยได้ไหมครับ
อ้าว อ้าว อ้าว
ได้
อ้าว
แต่
ก็ได้ครับ
โอ้โหผู้จัดการสุดมากครับขยะก็ยอมทิ้งให้โอ้ MVP ในใจผม
ผู้จัดการแม่งดีว่ะที่อยากเป็นผู้จัดการบ้างเลย
ฮะมาดิเอ้ย
ปอนช่วยหน่อย
ได้เลย
เออไม่ใช่อย่างนี้
เอ้า
ไม่ช่วยอย่างนี้
ฮะเอ้ยอ่ะมึงดูกูนะดูกูนะดูกูนะเดี๋ยวมึงดูมึงดูนี่ดูนี่
รถจอดเต็มที่ลานรถเลยเพื่อน
ไอโชว์สปีด
แต่ผู้จัดการขี้โกง
อ้าวผู้กัดจานกูอยู่ไหนอะ
กูจะตกงานกูจะตกงานผู้จัดการ
ผู้กัดจานกูไล่ผู้กัดจานออกเฮ้ย
อ่ะกูขอโทษ ผู้กัดจาน
จัดการ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ผู้กัดจานกูจะรู้ว่า
ไอปอนมึงไปดูลงรถดิเดี๋ยวกูล้าง R34 แป๊บ
เฮ้ย R34 ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยรถอย่างเน่าเลย
ปอนเร็วดิช่วยล้างรถให้ลุงแม็กหน่อย
จุงไป
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูบนรถดิไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วมันซื้ออะไรอะถุงเขียวโคตรใหญ่เลย
<laughs> มิสเตอร์ครับ
ซื้ออะไรมันซื้อปุ๋ยเหรอ
ฮะ
สตรอเบอรี่
มองหน้ากูดิ
<laughs>
เรียกแม่สิลูก
โคตรไกล
เออไอปอน
กูต้องทำงานอะไร
เพื่อนกูเหนื่อยกูอยากไปดูดกัญชาแล้ว
เฮ้ย
ว่าไง
มองหน้ากูดิ
ไอ้เหี้ยว่าอะไรมา
เอ้ยกูดูแรงงานฉลามอยู่แม่งมีคนลอยไป
เออไอแรงงานฉลาม
คือคนลอย
ฝาก restock ให้หน่อยได้ปะ
ได้
ขอบคุณมากแรงงานฉลามเรากำลังขาดคน restock อยู่พอดี
มีรถไอ้รถสกปรกรถสกปรกรถสกปรก
เราต้องใช้
เฮ้ยผู้จัดการพอแล้วเดี๋ยวผมตกงาน
ผงซักฟอกใช่ไหม
ลงฟักทอง
เราต้อง restock ทุกอย่าง
โอเคผงซักฟอก
ขอบคุณมากนายธัญภพ
เฮ้ยพี่
<laughs> ผู้กัดจานเก่งมากครับ
ผู้กัดจานเออดีมาก
มีคนพิการมาเติมน้ำมัน
เฮ้ย
มันขี่รถเข็นมาเห็นป่ะ
ลูกค้าบอกว่าเราไม่มีฮอทดอก
ฮะจะได้ฮอทดอกเหรอ
ดูดิมันขี่รถเข็นมาเลยฮะ
ลูกค้าบอกว่าเราไม่มีฮอทดอก
ขี่รถเข็น
อ๋อโอเคเดี๋ยวสั่งฮอทดอกให้
เย้
เงินออกแล้ว
เอาปะเนี่ย
แล้วมันก็จะไปต่ออยู่ที่เดียว
ไม่นิดนะ
เอ้ยเงินออกแล้วเงินออกแล้ว
ปอนช่วยฉันที
มันไม่มาตรงนี้เลยเพื่อนมันอยู่นี่
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยคนพิการ
ไอพีอยู่นี่ไอพีนี่ไอพี
<laughs> คนพิการ
ไอพีไอพีไอพีฟิว
คนพิการซื้อแครอท
เนี่ยคนพิการ
อ้าวฉันไม่ได้วางฮอทด
คนพิการ
<laughs> คนพิการซื้อแครอท
อก
เออคนพิการซื้อแครอท
กูเชื่อได้อยากได้คาเคอินนะโดนัทเนี่ย ซื้อให้ ทุกคนเรามีข่าวดีจะบอกถ้าเกิดว่าเราไม่รีบหากำไรได้มากกว่า67 ดอลลาร์ในวันพรุ่งนี้ร้านเราจะเจ๊งกันหมด
อ้าว นั่นดีไหม
ไม่ค่อยดีอะไรเอา
ทำไม
ครับผมตอนนี้ร้านปิดแล้ว
สวยสวยสวยเคลียร์เคลียร์ร้านเคลียร์ร้าน
เอ้ยคีระคีระ เอ้ยคีระ
ขยะไปทิ้งเช็ดกระจกให้เรียบร้อย
ไปนู่นแล้ว
คีระ <laughs> คีระ
ปอนตรงนั้นมีขยะในถังมีขยะ
เออมา
กูเจ็บนิ้ว
ไหมตรง
นะมีกูในนั้นนะ
โอ้ไม่เป็นไร
เอาร้านปิดเลยเหรอ
ได้ไปแล้วแบบ
ถ้ามึงอยากเห็น
ไปหลังร้านกันปอน
ไป
เนี่ยหลังร้านมีคีระอยู่
อุ้ยทำไม
ถ้ามึงอยากเห็นผู้จัดการคีระกันใช่ไหมได้เดี๋ยวกูมา
มาแค่นี้ล่ะ เอ้ย
ร้านเรามีตู้กดน้ำ
เออ
คีระ
มาร้านใกล้เปิดแล้วเอามาเปิด
เอ้ยใครใครก็ได้ลองไอ้ปอลองวิ่งแข่งกับกูหน่อยดิ
อ่ะกูเองมาเดี๋ยวกูวิ่งแข่งเอง
นบอยู่ไหนอะ
อ่ะนี่คีระเนี่ย
มา3 2 1
โอ้ย
ไอปอนเมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วจังวะมึง up speed เยอะขนาดไหน
อ้าวใครถูกจับอ่ะ
กูมีเกมพา200 โล
อ๋อ
กูอัปเกรดตัวละครกัน
เอาเลย
เอ้า นั่นมันตัวฉันอีกคนนึง
อาจารย์แดงกับลุงชัยทำงานด้วยกัน
ผู้จัดการโอ้โห
<laughs> ช่วยถู
อ้าวไปแล้ว
เอาผู้กัดจาน
เอา
อ้าวอาจารย์แดงมีอะไร
ใครมันคิดมูผู้กัดจานวะ
มึงอะ
อ้าวไม่ผู้กัดจานออก
ติดติดติด
เนื้อบดต้องไว้ตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ ใส่ไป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 เรียบร้อย
อุ้ยรถชนกันรถชนกันอยู่หน้าสี่แยกต้องแจ้งรปภ
ใช่เหรอ
มึงแจ้งรปภมาวะ ไหนวะ
เอ้ยทำไมอีลอนมัสถึงมาซื้อของ
ฮะ
อืม
ร้านเรามีร้านมัดด้วยเหรอ
อีลอนมัสเออ อีลอนมัสเปล่าวะ
ไม่ใช่คนพิการอ่ะ
This is Elon Musk
อีลอนมัสก์ หน้าเหมือนคนพิการคนนั้น
ซิกมาบอกเนี่ยซิกมาป่ะเนี่ยซิกมา
อ้าวโอเคกูโดนแย่งงานละ
IShowSpeed
เฮีย
ไอ้งอกนี่ใครอ่ะงอก
อ่ะ
โคนดำอ่ะ
อ้าว
โอ้
อ้าว
อ้าว
โอ้
อ้าว
โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้นิวไง
ผมโคนดำอ่ะ ผมโคนดำ
เชี่ยคนดำเนี่ย
ไอ้แบม
สระโอคอควายนอหนูโคนคือโคนผมอ่ะเข้าใจไหมโคนผมดำอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ยนิก้า
แผ เก่ง
กูไม่ได้แถเด็กเหี้ย
เหี้ยเดี๋ยวกูแทงได้ไหมม็อบ
ไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้น
ดิเจนเป็นดอก
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเฮ้ยตรงนี้มันมีตู้เย็นนี่หว่าเขาหนึ่งหยิบน้ำก่อน
เดี๋ยวเพื่อนแย่ละ
ไอ้แบมซ่อมรถไม่เหมาะกับมึงหรอกเพื่อนมึงกลับไปแบกปูนเถอะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเอาประตูมาถือเป็นโล่หาแม่มึงอ่ะ
เป็นซอมบี้อะเป็นซอมบี้
ไอ้เหี้ยแบมไม่เอาประตูมาถือเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพนักงานร้านกูเป็นเหี้ยอะไรหมดแล้วเนี่ย
ไอ้แบมเป็นซอมบี้
ไอ้แบ ม
ไหนว่าแบม
เฮ้ยตัวเติม
ไอ้แบมเป็นซอมบี้
มึง
น้ำมันอยู่ไหน
เว้ย
มาที่โรงรถดิไอ้แบมไม่ไอ้แบมมึงเดินเข้าร้านนี้มึงเดินเข้า
วะ
ได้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 
ไม่นึงแบมกูถูกกระจกอยู่
ไอ้เหี้ยมึงเดินเข้าเออนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงเอาไปให้เขาดูอะของเล่นใหม่มึงอะ
สวัสดียักษ์
ไอ้เหี้ยกูซื้อผักจนตัวกูแตกแต่จนชิบหายเลย
ผมชมพูกัน
ชัก
ไอ้เหี้ย
ผมชมพูนี่
เฮ้ย
นี่ป่ะ
ฮะ
นี่มันปุ๊กปุ๊กบูชัยเฮ้ยไอ้
สบายดีไหมฮัก
โอ้สบายดี
พระมีพระ
กู ที่หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยต
มากเลยเพื่อน
นี่
อนกูแบบตรวจของแม่งกูตรวจไปเห็นหน้าไอ้แบมพอดีโคตรหลอนเลย
go
มีพระมาเติมน้ำมัน
ไอ้เหี้ยพาใส่ปากแมวด้วยเพื่อน
อะไรนะ
ไหน
อะไรนะ
ที่ไหนวะ
ว่าไงนะ
ที่ไหนวะ
จริงๆแล้วมันคืออีกรหัสหนึ่งของเราเองเพื่อน
เอา ที่ไหนวะเติมน้ำมันที่ไหนของมึงวะ
ไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว
อ้าว
สี่แยกแล้ว
เติมน้ำมัน
ไปสี่แยก
โอ้ยปกติเพื่อนพายังขับซาเล้งได้เลย
คาลิเวอร์เจลาติน
กูอยากได้ขากุดตรง
เนี่ยอาเพื่อนมึงดูจำนวนผักดิ
อ้าวไอ้ปอน
ปอนโชว์สปีด
อ่ะไอ้ชา
เออโอเคทุกคนขอเช็คชื่อพนักงานหน่อยว่ามีใครยังไม่อยู่กันตอนนี้ จะได้
กูสบายดี
มิโดริยะมิโดริยะ
เอาว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอ่ะทำให้ใครไม่สบายใจมากๆทางร้านเราจะมีบทลงโทษในการที่คนนั้นต้องมาช่วยกู restock
โอเคกูจะอยู่แคชเชียร์ต่อไปกูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
กูไม่ทำงานอะไรเฮีย
เฮ้ย
เออแป๊บนึงกูเดี๋ยวกูมาแป๊บ
เพื่อนกูซ่อมรถก็เกินพอแล้วเพื่อน
ขอเวลา 3
นี่มัน
อะไรเนี่ยคาดหวัง
ไซตามะ
ลูกค้าหมดยังวะโอ้ลูกค้าหมดแล้วโอเคกูจะเปิดเพลง
ไซตามะนี่หว่า
เพื่อนตอนดึกๆร้านเราทำอะไรมาเพื่อน
ปาร์ตี้สังสรรค์ไม่ทำงาน
เราไม่นอนเหรอ
ยา
ยามอง
เล่นอะไรเพื่อน
ที่ได้มาเอามาดูจ้า
เล่นอะไรวะมึงเล่นอะไรไหม
เล่นยา มีใครรับช่วงต่อซ่อมรถกับกูไหมกูไม่เอาแล้ว
กูได้นะเอากูได้นะ
ไอ้แบบ
กูมีข้อเสนอ
แบบไปแบกปูนไป
ถ้าเกิดว่ามึงไม่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ซ่อมรถแล้วมึงต้องมาช่วยกู restock
โอ้โห นมมึงซื้อที่จอดรถดิ
เออกูจะทำ
ได้
เอ้ยกูขอรีเอ้ย
มึงซื้อที่สแกนด้วยตัวเองได้ปะ
พวกมึงฮัลโหลพวกมึง
ได้
พวกมึงใครได้ไปเช็ดรถไปแบบไปเช็ดรถแล้วพวกนี้เดี๋ยวกู restock เองอยาก restock
เฮ้ยกูถามจริงไม่ลองเล่นใช่ไหมไม่ได้ลองเล่นใช่ไหม
เออมาดิเดี๋ยวเราอยาก restock
เดี๋ยวกูจะปั๊มวิวแคชเชียร์เดี๋ยวกูจะซื้อเน็กไทกูเก็บตังค์ซื้อเน็กไท
แต่กูยังไม่รู้เลยต้องวางอะไรตรงไหน ขนมปังโคตรน่ากลัว
แบบมึงไปซื้อไปหาซื้อผม
มา เรามาจับมือกันดีกว่า
เฮ้ย
จับมือกันแปะหนึ่ง
มันรีตัวได้ปะ
ฮะ
อุ้ยอาร์ตทำอะไรเนี่ย
น้ำน้อยเพื่อนน้ำน้อยต่ำใจ
ไม่มีอะไรปกติดี
ฮะไว้เนื้อตัน
มันมีอะไรให้ up skill อะไรไหมอ่ะกูรู้สึกแม่งกดของช้ามากเลย
มี
เงียบปวดไหล
ไอตรงที่มันเป็นพรมแล้วก็ไม้แขวนเสื้อตรงนั้นนะคือที่ up skill
ไม่ต้องละคือกระโดด
โน
แล้วกระโดดผ่านแคชเชียร์ดิ
พลังงานหมดแล้ว
โอ้ยไม่มีใครทำความสะอาดรถเลย
เชี่ยนี่ร้านเราขายสารก่อระเบิดด้วย
ผมเจอถังหนึ่งในห้องทดลองของพ่อผมมันเป็นถัง fidget spinner
ไม่ใช่เอานก
ฝากขึ้นรูปด้วย
ขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่แล้ว
เอ้าเอ้ยเราอะเป็นใครอะทำไมแต่งตัวเหมือนกูเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคีร่าสองคนชิบหายแล้ว
อ้าว Eye of Heaven
มึงก็หยุดบ่นดิลูกค้าก่อนที่กูจะใช้อีโก้เพจ
เฮ้ยนิวอย่าลืมเช็ดตูดให้ดีนะ
คือจะหักเงินเดือน 20% ป่ะ
เฮ้ยเออไม่ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
เฮ้ยทำไมลูกค้าเยอะจังเลยหน้าร้านแคชเชียร์จัง
เขาจริงๆอะเขาไม่ได้มาซื้อของไว้เขามาขอลายเซ็นแคชเชียร์
โอ้โห
ขอลายเซ็นอาร์ตอะ
แบบ พอดีเป็นนานาจิปลอมอะนะ
เขาขอลายเซ็นไออาร์ตนิวคำพูดประจำตัวนิวคือ
ซื้อ ไม่เอาจะสุดแล้ว
ทำไมไอเชียวสปีดอยู่ในร้านด้วยเหรอ
ไอ้เชี่ยอยู่ที่ครั้งนี้เดินไปหลังร้าน เดินไปทำไมแล้วตบแม่ง
เฮียกูมีตังค์เก็บ20 บาทแล้ว ไม่ได้ทำงานตั้งหลายวัน
20 บาท
20 ดอลลาร์เปล่า
เอ้ย เอ้ยมันไม่ชินดอลลาร์แล้วต้องบาทเท่านั้น
มึงคิดสภาพไป
ตอนนี้ผมอินเตอร์กันไว้ครับผม
มึงแบบมึงทำงานอ่ะ มึงทำงานแบบทั้งวันอ่ะทั้งวันทั้งคืนมึงได้แบบ0.05 บาทอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีเงินเก็บ20 ดอลลาร์ก็เยอะแล้วนะเว้ย
ไม่เยอะว่ะ
20 ดอลลาร์
30เพื่อน40แล้วเนี่ย
มึงรวย
แต่ไม่รู้ว่าเขาไป40แล้วกูยัง20อยู่เออ
ไอแบม20 ดอลลาร์ไอแบม20 ดอลลาร์700 บาทนะเว้ย
จริงเหรอโอเค เยอะละ
รู้ป่ะเราควรประท้วงเว้ยเราควรได้เงินเยอะกว่านี้เราต้องประท้วง
อ่ะประท้วงเหรอ
โอ้ชิบหายแล้ว
ผู้จัดการคิดว่าคุยน่าจะประท้วงก็คิดดีๆก่อน
แม่งระเบิดตูดกูแน่
Killer Bee
โอ้ย energy หมด
เฮียผู้จัดการผู้ใช้แปดหาง
ครับนะ คือลูกค้า
อะไร Killer Bee Killer Bee คือแบนหางเหรอวะ
เออ Killer Bee เป็นหางเราตกเก้าหาง
มึงรู้ว่ากู
เดี๋ยวนะ
อะไรเพื่อน
โอเคกูจะ
Killer Bee พึ่งนักฆ่า
หาย1 บาทแค่ซื้อเรดบู
ไม่มีคนเติมน้ำมันเลย
เอ้าอีดอกกูจัดสต็อกอยู่ ไอ้พวกมึงกูจัดสต็อกอยู่แม่งมาตบขากูแล้วก็เอามันฝรั่งกูไป
เอ้า
เออว่ะก็กูจะไม่ผิดเกมนี้มีระบบปิดไฟด้วยนี่
ใช่ ลองปิดไว้แล้วลูกค้ามันบ่นทั้งร้านอ่ะ
เอ้า
กูไม่ได้พูดเลยเดินลูกค้ามันบ่นทั้งร้านจริง
ประหยัดไฟหน่อยประหยัดไฟเบอร์5
เดี๋ยวมันบอก cooldown คืออะไรอ่ะ
โอ้7 ดอลยี่
ไอ้เหี้ย6 ดอลเองอ่ะ
โอ้ยได้มา
คนนี้คนนี้วะ
เลยอ่ะ
6 ดอลเองอ่ะ น้อยว่ะ เอ้ยเหี้ยประท้วงเอง
ทำงานห้องสมุดอยู่
ใครแต่งตัวแล้วน่ะ ผมตั้งเชียว
บอกแล้วพี่เปลี่ยนลุคมาใหม่
อยากเจอชา คุณนาเลปะ
เปลี่ยนลุคแล้วสาวชอบ
กูดูผมคุณนาเลอยู่
อยู่
เนื้ออยู่ไหนเนี่ย
ชัก
เอาไม่มี energy
เปลี่ยนลุคแล้วสาวชอบ
อีนิวเปลี่ยนลุค
โอ้โหอร่อยตัวลอย
เงินเดือนไม่ดีเลย
ตัวอะไรนะ
ทุกคนกูไม่จะบอก
อะไร
เห็นไอ้ตรงคำว่า Sunday ว่าไอ้ตรงตัว S สีแดงๆข้างล่างอ่ะ
อ่า
เออ
กูขอว่าหมายถ้าเกิดว่าถึง Sunday เมื่อไหร่ พวกมึงทุกคนอ่ะ ต้องมาช่วยกู restock
ได้
โอ้ไม่กูทุกวันหยุด
ใช่ไหมจ๊ะ
กูจะบอกเฮ้ย Sunday มันอยู่
ไอนิวไอนิวไอนิวมึงมาตรงกระจกดิมึงเอาหน้าแนบกระจกเลยดิ
Sunday ได้นี่ต้องช่วยกูนะรถเต็มอู่เลยไอ้เหี้ย
กูกดคีย์แรงงานขอโทษที
มึงรอดูในคลิปเลยนิว
ลาออกดีกว่า กูลาออกดีกว่ามา restock
เนี่ยตี 3แล้วลูกค้ายังไม่หมดเลย
โอเคโอเค ถ้าเกิดว่ากู restock ก่อนถึง Sunday
เฮ้ย
พวกมึงก็ไม่ต้องมา restock เพราะฉะนั้นเชียร์กูได้ระหว่างนั้น
อาร์ต
เรามีตังค์เราต้อง
ดูทำไมกูแค่มาทำงานพาร์ทไทม์แบบเดียวว่ะ
ชาร์จโยนเกม
นี่กินได้อยู่
เราเล่นเราเล่นนะเมื่อทุกคนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้
อะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วย แต่ก็เลยกูขอไปจูบรถก่อน
เฮ้ยพี่นิวคนขายแรงงานสู้ชีวิต
คนขาย
เอ้ยใครได้มาช่วยกูนี่หน่อยดิช่วยกูไอ้นี่หน่อยเคาน์เตอร์
ทำงานจนหน้าดำแล้วเนี่ย
ปอนกูมาแล้วแล้วปอนมึงฉี่แตกเหรอ
กูไม่ได้ท
ไอ้กูว่าคนล้างรถคนมีสามคนด้วยเฮ้ยนิวเติมน้ำมันเพื่อนเติมน้ำมันคนเต็มร้านเลย
เดี๋ยว โน่ โน่โน่มึงบอกว่าคนล้างรถคนมีสามคนใช่ไหม
เออ
คน restock ก็คนไปสามคนเหมือนกัน
โอเคปะโอเค
นิวเติมน้ำมันเพื่อนมึงลืมดึงสายออกให้เขาไอ้เหี้ย
คุยแล้วคนก็หยิบไปรัวๆเลย
เฮ้ยเราไม่ได้เพื่อน
คือเรียงให้สวยๆมันก็หยิบไปกันจังเลย
เขายังไง
ไอ้ยกูได้แค่5 ดอลเองวะทำไมกูได้เงินน้อยอย่างวะ
ได้7 ดอล
ประท้วงดิ
กูได้15 ดอล
ตำรวจแต่บอกว่าโบนัสผม20 ดอลไง
ไอ้เนี่ยกูทำงานแทบตายโอ้
5 ดอลนาว
กูขอโทษถ้าเกิดอยากประท้วงก็มากูมี Killer Queen
ำอ๋อกูมี 94 ดอลเพื่อนตอนเนี้ยกูมี 94 ดอล
ไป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 มีใครอยากได้โบนัสใครอยากได้โบนัสต่อแถวมาต่อแถวมาต่อแถวมาหน้าร้านต่อแถวมา
พกจพกจอยู่ไหนวะพกจไหนวะไหนวะไหนวะ
ผู้กับ
ผู้กำจัดผู้กำจัด
นี่ไงนี่ไง
จบ
ทำไมกูเห็นลุกวะ
ผมได้5 ดอล
ออฟเดย์
ผมได้5 ดอล
โอ้ขอบคุณครับ
ผมได้5 ดอล
เฮ้ย
อะไร
กูวางแครอท
You are friend
ร้านปิดจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูว่าร้านไม่ได้ปิด
ไอ้เนี่ยลูกค้า
นะไอ้เหี้ยทำไมมันไปทำงานเต็มวันอ่ะ
อ้าวร้านเปิด 24 ชั่วโมง
อ๋อแปลว่าไอวันอาทิตย์อะมันไม่ใช่วันหยุดเว้ยแต่มันคือทำงานเต็มวัน
อ้าวเฮียกูแก้ไขเวลาเลยแป๊บนึงเออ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 
ชิบหายเลยชิบหาย
นกกูนั่งมองมึงอยู่นะ
กูขอโทษ
ไอผู้กัดจาน
พจก
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
มันฝรั่งเลยครับ potato
น้ำมันไม่พอเลยเพื่อน
กูบอกให้
น้ำมันหมดเพื่อน
ใส่แล้ว
ผู้จำกัด
ฮะอะไร
น้ำมันหมดครับผู้จำกัด
เดี๋ยวนะ
ได้เดี๋ยวซื้อเพิ่มเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
มึงสต็อกไว้เยอะเลยเพื่อนน้ำมันอ่ะ
ผู้จำกัด
อ่ะเรียบร้อยอ่ะ100 ลิตรเอาไหม
โอ้
100 ลิตร
น้อยนิด
ไอ้เชี่ย100 ลิตรแม่งแค่ได้แค่ 35% ของถังนี่มันต้องโอ้ยชิบหายละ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 แย่ละแย่ละทำไมมันต้องใช้เยอะจังเลยวะน้ำมันเนี่ยเอาไปอีก100 ลิตร
ก็เราร้านปั๊มน้ำมันนะเพื่อน
โอ้ยมี177 ลิตรแล้วตอนนี้
โอ้ยแหลกมาก
ผู้จัดการยังโดนแดด
เฮ้ยกูว่าเรียงของ
มึง
ได้
ซื้อเครื่องเพิ่มดิ
ว่าวางของเรียงของแนวขวางได้เยอะว่ะ
เอ้าได้5 ดอลเอ้า
ซื้ออะไรนะโน่
ฮะ
เครื่องสกโอ้โหไอ้เชี่ยคิวต่อยังมันพืชเลยโอเคคง
กูทิศตังทั้งหมดของในการแบกของเลยเว้ย
เชี่ยขอบคุณมาก
เราเราทำแผงโซลาร์เซลล์นะ
ยิงแบก
ทำละอยู่ข้างบน
กูไป
ฝากคนหนึ่งไปเช็ดนะ
ได้กูไปเช็ดได้กูไปเช็ดได้
ไม่ต้องไปไหนมาเติมสต็อกกับกู
ใครอ่ะยมทูตลุก
เติม
อ้าวยมทูตลุกยังโดนแดกอ้าวยมทูตลุกโอ้ทวีนไปเลยเฮีย
นบไปไหนอ่ะเฮ้ย
เช็ดกระจกอยู่
ไม่เห็นตัวนบเดินไปเดินมาเนี่ย
เว้ยนี่ไงได้เยอะขึ้นเลย
เดินไปหลังร้านด้วยนบอ่ะ
เอาเลยครับ
มีอะไรให้เติมบ้างวะมึงต้องการเลย
ชิบหายแล้วกูเผื่อเอา washing powder ไว้นี่
เราต้องเนียน
วอชิงตันดีซี
มาจากไหนเนี่ย
หาเรื่องมากแล้วใครมาวางแครอทตรงมันฝรั่งวะเนี่ย
แล้วใครเอาแล้วใครแตงกวาเอาแตงกวามายัด
มะละกอแตงกวา
แตงกง
แตงกวา
แตงกอ
แตงกวาช้างแตงกง
ไอ้สัตว์ไก่มันเอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วใครเอามายัดจะดูดิแล้วมันไม่มีใครหยิบเลยด้วยแตงกวา
ซื้อไข่ซื้อไข่เพื่อนซื้อไข่
ไข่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 เอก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 ไอ้เหี้ยเยอะกว่านี้โอเคเรียบร้อย
ทำงานเยอะไปวะ
พวกเราทำงานที่มาจนบ้าแล้ว
เพื่อนแม่งกัดจานเยอะไปไอ้เหี้ยเนี่ยผู้กัดจานเนี่ยไอ้น้อง
ไอ้เราฝากเติมน้ำเปล่ากับน้ำม่วงนะ
โอเควันนอนพักแล้ว
น้ำม่วงคืออันนี้เหรอ
ไอ้นบผู้จัดจาน
ไอ้ที่มันคล้ายๆน้ำเปล่าแต่มันสีม่วงอ่ะ
อ้าวนบกูทีกูซื้อน้ำหอมพิมพ์รีพาย
น้ำเปล่า
ขาดอะไรแจ้งตลอดนะกูจะได้มือไวแล้วก็ใช้งบประมาณอย่างสิ้นเปลือง
ขาดโบนัส
ใจ
ขาดบนอ่ะ
โอ้ขอบคุณ
เอ้ยอันนี้คือแค่ไม่ได้ขอโทษ
เออ
เพื่อน
กูขาดวันหยุดกูยังถาวร
ร้านเปิดแล้วเหรอมายังวะ
กูเผลอซื้อมากูเผลอซื้อหมากฝรั่งมา50อันขอโทษ
โอ้โหกะให้ลูกค้าไม่ย่อยใช่ไหม
เดี๋ยวคนเที่ยในคืนแบบฝรั่งไหมครับ
กูเคยกลืนนะจริง
กูเคยกลืน
บูเคยกิน
เนี่ย
กูไม่เคยกลืน
ทำไมพูดงั้นไปกูเคยกลืนแหละ
เพิ่งกลืนไป
ไอ้เนี่ยหนูเพิ่งกลืนเมื่อกี้
ทำงานเสร็จปั่นสล็อตต่อ
กูก็มีเพื่อนกูมี3นิ้วเลยเพื่อน
เดี๋ยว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 ไอ้นิวพูดว่าอะไรนะ
กู
ไอ้นิว
ก็มีชากูมี
เดี๋ยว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 เพิ่งหยุดก่อนไอ้นิวพูดว่าอะไรนะ
ทำงานเสร็จปั่นสล็อตต่อ
เลยคูณสอง
โอ้ย
เอาเนี่ยดอนเอา
แต่กู
ห้าดอนเอาเอาเนี่ยห้าดอนเอา
ไอ้ที่ใครไม่เช็ดกระจกเลยเนี่ยกระจกดำปื้ดเลย
มาแล้ว
ปี
เอาเพื่อนกู
น้ำเหมือนเราเลยเพื่อน
เหี้ยไม่มีใครดูเลย
โอ้ยไม่มีใครเลียกระจกเลย
เลียกระจก
ไม่มีใครทำเลย
แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวกู rejoin เซิร์ฟใหม่แป๊บ
เลียกระจก
อือหือเลียกระจก
ถูกกระจก
เลียกระจก
โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เราเหมือน ใช่เราเล่นกันมาครบ1 สัปดาห์เต็มๆในเกม
ยัง
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ